สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมยอดครับ เรือโทกิติทัศน์จันทร์สิงขรครับ
ปุ้มค่ะ แพรพลอยแม้นจิตค่ะ
ผมเป็นคนเข้าไปจีบปุ้มก่อนครับ ปุ้มอ่ะเป็นคนน่ารักมาก ผมก็กล้าๆกลัวๆการจะเข้าไปจีบปุ้ม แต่ทำไงยังไงได้ครับ ความรักมันก็ต้องกล้าเสี่ยง คนที่ใช่อ่ะทำไมต้องรอ ผมก็ลุยเลยสิครับ ประทับใจเหรอครับ ความประทับใจตอนแรกเลยอ่ะ ผมประทับใจความน่ารักของปุ้ม ปุ้มอ่ะเป็นคนน่ารักมากทำให้ผมอ่ะตกหลุมรักได้ยังไง และยิ่งต่อมายิ่งเราได้รู้จักกัน ผมประทับใจในการ take care ดูแลเอาใจใส่ ปุ้มอ่ะ take care ดูแลเอาใจใส่ คอยเป็นที่ปรึกษาและให้คำปรึกษา ขอบคุณนะคะที่รัก และที่ผมประทับใจมากที่สุดเลย และตอนเนี้ย คือความติ๊งต๊องของเธอ ติ๊งต๊องน่ารักมากเลยนะคะที่รัก และที่รักล่ะคะ ประทับใจอะไรในเขา
<laughs> ค่ะ อ่าสำหรับปุ้มนะคะในความประทับใจในตัวยอดก็คือยอดเป็นคนที่มีความจริงใจนะคะเราสัมผัสได้ถึงความจริงใจของเขาแล้วก็ยอดเป็นคนที่ take care ดูแลเราดีมากๆนะคะรวมถึงคนรอบข้างเราครอบครัวเรานะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือประทับใจในความเป็นผู้นำของเขาค่ะยอดเป็นผู้ชายที่มีความเป็นผู้นำสูงมากแล้วก็เรารู้สึกว่าเราจับมือเดินไปกับเขาแล้วเรารู้สึกสบายใจแล้วก็รู้สึกปลอดภัยเขาเป็นเหมือนกับเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้เราค่ะแล้วก็เราอยากอยู่ข้างๆเขาแบบนี้ไปนานๆ
ถามนี้ใครเป็นคนตอบครับที่รัก
อ่ะเดี๋ยวขอตอบก่อนก็ได้ ค่ะสิ่งที่ชอบในตัวยอดนะคะก็คือชอบรอยยิ้มของเขา เพราะว่าถ้าเขาไม่ยิ้มหน้าเขาจะเป็นแบบนี้
ยังไงอ่ะ
คือน่าจะโหดมากนะคะถ้ายอดมียิ้มก็คือน่าจะโหดมากแต่พอเขายิ้มเรารู้สึกว่าเออเขาดูน่ารักเขาดูสดใสค่ะสิ่งที่ประทับใจแล้วก็เราชอบมากๆก็คือรอยยิ้มของเขาค่ะ
ส่วนผมครับผมชอบเสียงหัวเราะของปุ้ม ปุ้มอ่ะเป็นคนน่ารักน่ารักมากๆอยู่แล้ว พอเวลาปุ้มหัวเราะมันทำให้ชีวิตดูสดใส เป็นเสน่ห์ของปุ้ม ขออยากให้ปุ้มอ่ะหัวเราะบ่อยๆ อย่าลืมนะหัวเราะบ่อยๆนะคะที่รัก ครับก็สำหรับคำถามข้อนี้นะครับ ตอนแรกอ่ะผมเรียกปุ้มว่าคนดี ทุกวันนี้ในไลน์ผมยังใช้คำว่าคนดีอยู่เลยแต่ปุ้มอ่ะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แล้วต่อมาผมก็ใช้คำว่าที่รักใช่ไหมคะที่รัก ส่วนณปัจจุบันนะ ผมเรียกเธอว่า เจ้าหมู
สำหรับปุ้มนะคะก็จะเรียกเขาว่าที่รักค่ะก็จะเรียกที่รักติดปากแล้วก็อีกชื่อหนึ่งก็จะเป็นบีบีนะคะก็จะเรียกตลอดแล้วเขาก็จะโดนคนรอบข้างดูแม่เพื่อนล้อนะคะจริงแล้วเรารู้สึกว่าเวลาเราเรียกแล้วมันดูน่ารักแล้วก็เวลาเราเรียกทีไรอ่ะมันมันมีรอยยิ้มอ่ะชอบที่เห็นเขายิ้มค่ะแล้วเราก็ ชอบที่ได้ยินเสียงหัวเราะของกันและกันแบบเนี้ยเราก็เลยชอบเรียกชื่อที่มันดูน่ารักน่ารักค่ะ
Love you baby
Love you baby
ที่รักแต่มันของเขา
บ๊ายบาย